สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับ วันนี้แอปไพอยู่กับ Empire of the Ants นะจ๊ะ mod ตัวเดิม วันนี้เราเดินทางกลับมาที่เมือง เอ่อเขาเรียกว่าเมืองอะไรวะ ทายูคานนะครับ เป็นเมืองที่สองนะที่เราเดินทางมา เมืองที่ประสบอุทกภัยทางน้ำนะครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้เกมมันใกล้จบแล้วไปผมก็เลย ผมรู้สึกว่ามี quest ที่ผมพลาดไปนะครับ คือ quest สีส้มครับ วันนี้เราจะมาไล่ทำ quest ให้ครบทุก quest นะ ผมไม่อยากพลาดเลยคือ คือเอาจริงเกมนี้มันน็อกมันสามารถจบเกมได้โดยที่ไม่ต้องทำทุก quest นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดไงคนดูพลาดไงว่าเราพลาด quest อะไรบ้างนะครับ โอเค ดีนะเขาทำเครื่องหมายสีส้มบอกเราอยู่ว่าเราพลาด quest อะไรบ้าง Snailing out of here นะครับ ก็เป็นหอยทากออกจากที่นี่อะไรประมาณนี้ปะโอ้โห ต้องพาพี่หอยออกจากที่นี่ครับ easy ครับบอกเลย ชอบมาก ออกจากที่นี่แล้วที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ โอ้โห ต้องไปนู่นนู่นเลยเหรอ แต่มันสร้างกองกำลังได้ไหมวะเนี่ย สร้างไม่ได้ครับ มีมีแต่ไหนอ๋อ อ๋อ มันจะมีพวกปวกอยู่นะครับ ปวกอยู่ เราก็แค่เอา warrior มาตืบมันครับ เอา warrior มาตืบมัน ส่วนพี่หอยก็มาทางนี้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา warrior มาตืบ แล้วก็ อันนี้อ้อมมาเข้าหลังครับ อ้อมมาเข้าหลัง จัดการ gunner ครับ ส่วน gunner ก็มาตืบ warrior แค่นี้ครับ เว้ยแล้วเรามีนี่ด้วยนี่ เรามีฟีโรโมนแห่งความโกรธด้วยครับ จัดไป quest อาจจะไม่ค่อยยากนะ เพราะว่าเรากลับมาเมืองต้นๆนะ เราไปเจอ เรา <laughs> ไปเจอ quest โหดๆมาแล้วนะครับ แบบนี้ก็เลย easy เลย ตืบมันครับ worker ตืบ gunner มัน เอ้า worker ไปไหนวะเนี่ย มันโดนล็อกอยู่เหรอ โอ้โห แล้วทำไม warrior แม่งชิววะ ยืนดูวะ พี่หอยโดนตืบอยู่เนี่ย ทุกคน ใส่ barrier ให้ก่อน ใส่ barrier ให้พี่หอยก่อน อ่า จัดการให้ถูกกองกำลังนะ จัดการให้ถูกกองกำลังนะ โอเค ระหว่างที่พวกเองตืบกันอยู่ ฉันพาพี่หอยไปก่อนแล้วกันนะ พี่หอยเดินเช้าอ่ะ ไอ worker ตัวนี้มัน <laughs> เนียนเป็นเราเฉยเลย ครับ นี่ครับ เป้าหมายอยู่นะครับ ให้ไปให้ถึงรังนะ โอ้ มันมีเวลาจำกัดด้วยนะ แต่ประเด็นคือพี่หอยวิ่งช้ามากครับ ต้องเร่งครับแบบนี้ นี่เร่งแล้วเลย <laughs> นี่เร่งเร็วแล้วเหรอพี่หอย โอ้โห เอาจริง เอาจริงนี่นี่เร่งไวสุดละ warrior มาครับ warrior มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เวนี้พี่หอยเป็นพระเอกว่ะ โอ้โหเดี๋ยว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  กูโดนกูโดนตอนนี้กูโดนโดดลงก่อน เอ่อจัดการครับ โดนล็อกว่ะ worker รีบมาเลย โดนตืบอยู่ มาสามกองครับพี่หอยโดนตืบอยู่อะตอนเนี้ย worker เดินช้ายังวะ worker ต้องมา ตืบ gunner มันครับ เราโดน gunner ล็อกอยู่วะ warrior เราอะ จัดการครับเข้าไป นี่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 ตืบตืบ gunner มันตืบ gunner มัน อ่าตืบ gunner มันแล้วก็ warrior ก็หายหายหายจากการโดนล็อก หายจากการโดนล็อก ไปนู่นเลยแล้วกัน พี่หอยไปนู่นเลยครับขยับได้ไหมขยับได้โอเคดี ต้องรีบไปเลยครับ เพื่อความรวดเร็วนะไปเลยไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กองกำลังช่วยจัดการเอง ตืบได้ตืบครับ โอเคทุกหน่วย ประจำการ ที่ฐานต่อไป มีเวลาจำกัดนะครับต้องรีบไป แล้วมันอัพฐานไม่ได้เลยประเด็นอะ ข้างหน้าเหมือนมี worker ครับ worker ต้องใช้ต้องใช้อะไรวะต้องใช้ warrior เออ เออด่านนี้มีคอลเลกชันหนึ่งด้วยนะผมจะสังเกตด้วยนะครับว่ามันให้เก็บอะไร อยู่ไหนวะ ไปครับพี่หอย มีแมลงอะไรให้เก็บปะวะข้างบนนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูข้างบนนะเผื่อมีคอลเลกชันนะครับ มีไหม โหน่ากลัวว่ะ ไม่มีครับ ผมอยากเก็บคอลเลกชันให้ครบทุกคอลเลกชันเลยนะเกมนี้ผมเล่นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอาพี่หอยนำหน้าโลดไปก่อน นำหน้าโลดไปก่อน โอเคทุกหน่วยประจำการ กองพันต่อไป ระหว่างที่รอพี่หอยครับผมจะ หาคอลเลกชันแล้วด้วย มันมาละ worker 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 อยู่ไหนวะ worker นำหน้ามา ทางนี้ warrior จัดการ อุ๊ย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  ตากล้อง อยู่ดีๆหน่อย ไปฝั่ง พี่หอยไปครับลุยครับไม่ต้องสนใจ ไม่น่ายากนะผมไม่เฝ้าแล้วกันนะ ผมหาคอลเลกชันผมก่อน ถ้าเป็นไปได้คอลเลกชันเราควรควรอยู่ตรงไหนวะ ควรอยู่ข้างบนเนี่ยครับ พยายามฟังเสียงแมลงครับ พวกนี้มัน มีอะไรให้เก็บปะเนี่ย หาไม่เจอวะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกองกำลังไม่ยอมมาด้วย กองกำลังไม่ยอมมาครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงวะ เหมือนผมได้ยินเสียงนะ เนี่ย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  แถวแถวนี้ปะ นี่ครับ ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ครับ น่าจะอยู่ข้างบน ปีนยากซะด้วย ไม่อยู่ข้างบนหรอวะ แต่ผมได้ยินเสียงอยู่อยู่แถวนี้จริงนะ อยู่ใต้เนี่ยปะ เดี๋ยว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 โอ้โห โดนตืบแบบไม่รู้ตัว โอเค เพราะว่าอยู่แถวหินเนี่ยแหละครับ มันน่าจะเป็นพี่ด้วงทองคำอ่ะพี่ด้วงทองคำเป็นเป็นตัวแบบนี้ครับทุกคน นี่นะ เป็นตัวแบบนี้ครับแล้วมันจะดังอุ๊ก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 เมื่อกี้อุ๊ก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  ต้องหาให้เจอคอลเลกชันผมจะเก็บให้ครบ แต่มันชอบหลบอยู่นะเป็นตัวขี้อายนิดนึง ไม่ค่อยเสนอหน้าไปไหนครับ ปล่อยเขาบวกกันไป เอ้ยเสียงมันหายไปไหนแล้ววะ เอ้าไม่มีเฉย อยู่ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮีย จมน้ำตาย ตายเฉยช่วยด้วย โอ้โหไปไกลเลย ไปไกลเลยทีนี้ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการสำรวจ ผมหาหายากมากเลยคอลเลกชันเนี่ย ไอตัวเนี่ย ผมว่าผมไม่ได้ยินเสียงนะ กลับไปฐานนู่นครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงครับ เนี่ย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  เฮ้ยเดี๋ยว ได้ยินละได้ยินละ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพี่ เนี่ยเนี่ย มันอยู่แถวๆนี้ครับ หรือว่ามันคือเสียงไอตัวพวกนี้วะ อ๋อมันคือเสียงไอตัวพวกนี้โอ้โห ก็ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หอยพี่หอยหยุดก่อนหยุดก่อนผมขอหาให้เจอก่อน เหลือเวลาสี่นาที ได้วะ อยู่บนนี้หรือเปล่า ตามหาครับตามหา อันนี้ไม่ได้ละนี่ออกออกสนามละ เอ่อ อยู่ไหนวะ ยังไม่เจอเลยวะ มีที่ก็บนขอนไม้นั่นเหรอวะ ดูครับ ไม่ใช่ครับขึ้นนี้มันหน้าจอมืดเลย อ๋อโอ้โหเจอละเจอละเจอละ อยู่นี่ครับ ดีนะสีทอง เนี่ยครับมันมันจะดังมันจะดังแบบเนี้ยทุกคน ฟังนะฟังนะฟังเสียงนะ เนี่ยเนี่ยอู้งูเนี่ยไปครับ ส่งกลับเบลคาน ไปครับ กลับบ้านกันทุกคน ได้ที่คอลเลกชัน ผมเราจะเก็บให้ครบนะผมไม่รู้ว่าเก็บครบแล้วได้อะไรเดี๋ยวเราจะมา รู้กัน ตอนที่เราเก็บครบ น่าจะไม่อีกไม่กี่ part นี้แล้วล่ะ ไปพี่หอย ออกบ้านได้ยังกลับบ้านได้ยัง โอเค victory victory ไม่ใช่ victory โอเคครับเดี๋ยวต่อกันอีกสัก quest หนึ่ง เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ โอเคโฮปพิงไลน์นี่แล้วกันนะ ลองดูครับมีหนึ่งคอลเลกชันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ต้องสำรวจไปด้วยครับมันจะบอกว่า quest ไหนมีกี่คอลเลกชันนะครับ อันนี้คืออะไรวะมีกองทัพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ให้ต้านกำลังครับต้านกองกำลังมันนะ จาก จาก ในทุกทิศทาง มันมาฝั่งนู้นละไม่รู้ว่าตัวอะไร เห็นละ เออ เอาเป็นว่าเอาพี่นี่ไปหนึ่งกองกำลังครับกับนี่หนึ่งหน่วยครับ gunner หนึ่งหน่วย แล้วก็ เราอัปเกรดฐานได้ปะ ดูก่อน เฮ้ยชอบชอบแสงของ map นี้นะมันดูโอ้โหสวยงามอลังการทุยอลังอลันตาดีครับ หรือว่ามันให้เราเก็บผีเสื้อเปล่าวะแบบเนี้ย บางทีมันก็ มีส่วนนะครับ ผมว่า อะไรอะไรทำอะไรอะ ทำไร ลังจะโดนตีอยู่แล้ว เฮ้ยรู้ว่าตรงนั้นวะ ไม่ใช่ครับมันคือ มันคือ มันคือเอ่อตะไคร่แล้วผมมองเป็นไอ้พี่ด้วงทองคำอะ โอเคไม่น่ามีอะไรมาก ผมว่าแมปนี้เราต้องจับผีเสื้อว่ะคิดว่านะครับ มีผีเสื้อล่อเราอยู่ คือในการปฏิบัติภารกิจที่ต้องเป็นการหาอาหารไปในตัวด้วยนะทุกคน จอมืดว่ะ ผีเสื้อไปไหนวะเมื่อกี้เห็นเงาแวบๆเห็นเงาแวบๆ นู่นครับไปไกลเลยครับ ขอผีเสื้อสักตัวแล้วกันนะ เป็นการทำภารกิจที่ละทิ้งต่อหน้าที่มาก วิไม่ใช่ดิอยู่นู่นอยู่นู่นถูกแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นถูกแล้ว โอเคเฝ้าฝั่งนู้นไป แล้วก็ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้มาครับ มาครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับมาครับกันเอา worker ไปด้วย ระหว่างนี้เราก็หา หาคอลเลกชันไปด้วยนะเจ๊ ผมว่าผีเสื้อแน่เลยครับคอลเลกชันของอันเนี้ย มันบินไปบินมาล่อเรามากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อือหือแล้วบินไปตรงน้ำด้วยนะ วิ่งครับวิ่งครับทุกคน โดนละโดนตืบละอยู่นะ และไกลมากอะแมป เข้าโอเคเข้าถูกทางแบบนี้โอเคครับดีดีดี ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กัน gunner มันแพ้แพ้ทาง ผีเสื้อไปไหนวะผีเสื้อมาละมาละมาละมาแล้วมาแล้วเนียนเนียนไหมเนียนไหม เนียนไหมเนียนไหมเนียนไหม ผีเสื้อไปไหนผีเสื้อไปไหน มาดิหลบอยู่หลบอยู่ gunner gunner ตืบมัน warrior ตืบมันครับ warrior ตืบมันก่อนที่ร่างจะพังก่อนที่ร่างจะพัง วิ่ง ผีเสื้อมันไม่ยอมจอดว่ะเออ ผีเสื้ออยู่ตรงกลางนู่นครับไป โอ้โหต้องมาทำภารกิจแล้วก็มาต้องเก็บคอลเลกชันให้ครบด้วย กูกูยุ่งยากจังวะ อยู่ไหนวะ อุ้ยหายครับ โอเคดีดีอยู่ โอเคมันตื้บกันดีอยู่ได้อยู่ ส่วนเราก็ ล่าผีเสื้อต่อไป ผีเสื้อมันแบบ โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน <coughs> มันอยู่ที่ต่ำแล้ว มันอยู่ที่ต่ำแล้วครับมันอยู่ที่ต่ำแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ขอไปหน่อยนะขอไปหน่อยนะ ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น มันมาตรงนี้วะ ตรงนี้คือ โอ้โห ตรงนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเล็งไปไหน ไป แล้วก็ตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ โอเค มาก่อน มาก่อน มาช่วยฐานก่อน ก่อนจะจับผีเสื้อ <coughs> ผีเสื้อมันก็ บินล่อหน้าล่อตายนะ ไปนู่นละผีเสื้อ บิน บินไกลยังวะ ไหนๆมันก็บินไกลแล้วครับ ผมขอไปฝั่งโน้นหน่อยนะ ดูรู้สึกว่าฐานจะไม่ค่อยไหว ฟิโลโมนความโกรธไปหน่อย ฟิโลโมนความโกรธไปหน่อย นะ จ้า ผีเสื้อไปไหน มีตัวเดียวครับ ผมว่าใช่อ่ะ ผมว่าใช่อ่ะ คอลเลกชันแมปเนี้ย โอเค เคลียร์ได้ครับ ถือว่าดีครับ ฝั่งโน้นก็เคลียร์ได้เหมือนกัน โดนฐานตืบอยู่ <coughs> โทษทีนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาว อาจจะมี เสลดเป็ดติดคอนิดนึง ข้ามน้ำไปเลย ข้ามน้ำ ข้ามป่า ข้ามขุนเขา เราต้องอยู่ด้านบนว่ะ เราถึงจะตืบมันได้เนี่ย ไอ้เจ้าผีเสื้อเนี่ย โอ้ มัน มันมาไม่ยั้งเลยครับ มา มาแบบไม่ให้พัก ตรงนั้นนะ ตรงนั้นถูกต้อง ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงต้องไปนู่นแล้วล่ะ มึง มึงต้องไปนู่นแล้วล่ะ Worker ไปนู่นครับ วิ่งครับ แบบนี้ แบบนี้ต้องวิ่งครับ โอเค เรียบร้อย เคลียร์อยู่ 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 ไอเราก็ตามผีเสื้ออยู่ Wave ห้าแล้วว่ะยังยังจับผีเสื้อไม่ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม ถึงไหมทุกคน ถึงไหมเออได้แล้วคอลเลกชันโอ้โห เอาเอาเอาอย่างเอาอย่างเอามากูโฟกัสที่ภารกิจแล้วล่ะแบบเนี้ย โฟกัสที่ภารกิจครับ ทุกหน่วยประจันบาน อุ้ยมันมีตรงกลางด้วยมันมีตรง ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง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  เราโดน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  เราโดนเราโดนออกมาออกมาได้ไหม ออกมาได้ไหมออกมาได้ไหม จะตายแล้วจะตายแล้วโอเคไปไปนู่นไปนู่น เราโดน เราโดนล่อซื้อเราโดนล่อซื้อ แต่มันอะโดนล่อตีนตอนเนี้ย เออมา มาดิ ฟิลโมนความโกรธฟิลโมนความโกรธไป ฐานจะแตกเอาชิบหาย Warrior มา Warrior มาดอบิเทอร์มา กันก่อน ใส่ก่อยฐานได้ไหมวะไม่ได้ครับ เร็ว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  เร็วดิ เออได้ละ โอเคทันครับ ตรงนั้นอะ ให้ worker จัดการก็พอแล้วครับ worker ฝูงเดียวเอาอยู่ ส่วนตรงนี้ก็เลนฟีโรโมนไป แห่งความโกรธ ตืบมันไปอุตส่าห์ล่อซื้อโดนล่อซื้อเรา แค่นี้คิดว่าจะจัดการกับฉันได้เหรอ ฉันไปเมืองทะเลทรายขาวมาแล้วไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วบอกเลย ตืบหมดครับตืบหมดไม่สนลูกใคร อะไรวะปล่อยให้ตืบฐานเฉยเกือบแตกอ่ะ ตืบมันเข้าไปทุกคน เรียบร้อย โอเคจบไปกับภารกิจ ที่ทายูคานสองภารกิจนะครับกับการเก็บคอลเลกชันสองอันที่แบบ ยากกว่าผ่านภารกิจเนี่ยเก็บคอลเลกชันนะครับโอเคเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันต่อนะครับตอนนี้ อีกไม่กี่ part เราก็จะจบแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ